มันบ่แม่นง่ายๆเด้อสิได้กบบักโอบบักเอบบักแอบแต่ละโตนี่ มันบ่แม่นสิจับใส่ถุงจับใส่ถุงจับเอาหลายปานนั้น วิธีหาอยากหากินของไทบ้านเฮาต้องใจเย็นๆ ถ้าใจร้อนก็ยากสิได้กิน ของแซ่บก็หายากแน่ละ แต่ถ้าได้หาเองเฮ็ดเองมันแซ่บกว่ากบซื้อ แม่นบ่ครับแม่ๆ
ถ้าผู้ใดบ่หาก็บ่ได้กิน
ซื้อแหละเนาะ
ก็ต้องซื้อไปกิน อันนี้เอาไปขายหรือว่าเอาไปจั่งใดแม่
เอาไปกิน
เอาไปกิน
ลูกหลานซื้อมากอะ
ลมหนาวพัดแฮงอยู่กลางทุ่งนาเมืองสุรินทร์ถิ่นช้าง แนมมาแต่ไกลๆเห็นผู้เฒ่าสองคนกำลังใช้ไม้เขี่ยอิหยังก็บ่ฮู้ ถ้าว่าขุดอีปูนาก็น่าสิบ่แม่น เลยย่างผ่าต่อปีลัดทุ่งไปถามเลยครับ ก็ฮู้ว่าไทบ้านบ่ได้มาขุดอีปู บ่ได้มาขัวหอย บ่ได้มาเขี่ยเฟียงหาของหายเดะ แต่ที่พากันใช้ด้ามเสียมเขี่ยหาอยู่นี่ก็คือ หาละไงกบพี่น้อง
พี่น้องครับ มาเบิ่งแม่หาละไงกบพี่น้องครับ อยู่อันนี้อำเภอสังขะแม่นบ่แม่ ศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์
แม่แดงแม่เลียนไทบ้านก้านเหลืองอำเภอศรีขอรภูมิในดินแดนสุรินทร์ถิ่นช้าง มาสุรินทร์บ่ได้มากินสุรา แต่มาเลาะนาหากินแบบไทสุรินทร์ แม่แม่บอกว่ายามเกี่ยวข้าวแล้วใหม่ๆ ดินในนายังซุ่มๆซื่นๆ บ่แห้งแตกเหือบปานใด พวกกบมันสิหลบอยู่ในละไงครับ ละไงก็คือหูกบนั่นละ แต่ว่ามันเป็นหูบ่เลิกบ่คืออีปู ก็เลยเอิ้นละไง อารมณ์ประมาณว่าเอามือจกขวดขึ้นได้ก็เห็นโตกบ ไทบ้านก็เลยติดปากเอิ้นละไงกบ บ่ได้เอิ้นว่าหู ว่าแต่มื้อนี้พากันได้หลายปานใดล่ะครับ แม่เลียนแม่แดง เอามาโชว์ลูกดู หมานบ่ แม่แม่บอกบ่หมานปานใดว่าซั่น
อ๋อ พี่น้องเบิ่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 งกบ เออแต่สะออนแท้ที่เนี่ย เพิ่นเอาไปขายยังไดแม่นี่
ขายเป็นโล
โลเท่าใด
โลละร้อยห้าสิบ
โลละร้อยห้าสิบ ปาด อันนี้คือบ่ได้เด้เนี่ยแม่นบ่ อันนี้คือบ่ได้
คือบ่ได้
เอาอันนี้คือบ่ได้
มันสติเอง
อ๋อนี่ตอนแรกเห็นแม่เจ๊
นี่คือบ่หมาน มั่นใจแม่นบ่ครับว่าบ่หมาน เอาเอาบ่หมานก็บ่หมาน แต่สำหรับผมนี่คือหมานครับ ที่แม่แม่บอกบ่หมานก็เพราะว่าเพิ่นเคยได้หลายกว่านี้ครับ เคยหากลกบขุดกบในละไงแบบนี้ได้มื้อละกว่ากิโลพู้นเดะ แต่มื้อนี้บ่ค่อยหมานว่าซั่น เพราะว่ามีคนมาเคลียร์ละไงกบก่อน จักสิได้บ่ได้ ก็หากบแบบนี้ล่ะ ก็ปานการเสี่ยงโชคนั่นล่ะ แต่ถ้าเห็นละไงแล้วก็คือ เก้าสิบเก้าจุดเปอร์เซ็นต์ ได้แน่นอน
ผู้ใดบ่หาก็บ่ได้กิน
ซื้อละเนาะ
ก็ต้องซื้อไปกิน